สวัสดีครับ FC ครับผม FC บ่าวบึงกาฬ วันนี้ก็สิพามาหาปลากัดครับผม ที่จังหวัดบึงกาฬครับผม อำเภอบึงโขงหลงครับผม ปลากัดต้าครับผม เขาบอกว่าปลากัดต้าหลายครับผม ดังครับผม ช่วงนี้กำลังดัง กระแสมาแรงครับผม ปลากัดต้านะ ดูบริเวณรอบๆครับผม กำลังจะพา FC ไปครับผม เพราะว่าทีมงานเห็นแล้วล่ะครับผม เห็นปลากัดไว้แล้ว เดี๋ยวไปสอดนำกันครับผม ไป เดี๋ยวพาไปครับผม ปลากัดต้าครับผม
ไปสิยกใหม่
เอาเบิ่งครับผม นี่ฟอร์ดปลากัด ฟอร์ดปลากัดครับผมนี่ ปลากัดต้าบึงโขงหลงครับผม กำลังดังเลยครับผมนี่ เข้าใกล้บ่ได้ครับผม มันสิกัด เอา ให้ทีมงานเอาครับผม เอา จวด สิได้บ่ครับผม สิได้บ่ ค่อยๆ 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 ไปทางไหนแล้ว ต้องใส่สวิงปลากัดต้าครับผม หายากช่วงนี้ คนก็หลาย ดี อู้ เบิ่งครับผม ของแท้ครับผม เอาขึ้นจากโคกกัน เอาขึ้นจากโคกกัน โอ้ เอาขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งดู โอ้ นี่ครับผม ปลากัดต้า บ่แม่นปลามัดเด้อครับเด้อ นี่ครับผม โอ้ เอียงด้วย
ใหญ่พร้อม
นี่ครับผม หางมันสิเป็น เขาว่าคือปลาหยังครับ มันสิเป็นไอ้นั่นเนาะ เป็นเกล็ด เป็นเกล็ดครับผมนี่
หางใบโพธิ์พร้อม
แม่น หางใบโพธิ์พร้อมบ่
แม่น
โอ้ เดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนครับนี่ หางสิเป็นเกล็ดครับผมนี่ ปลากัดต้าครับผมนี่ เอาใส่ถุงครับผม
หนึ่งแต้ม
เอ้ย ยิ้มบุ๋ยเลยครับ ไปเบิ่งครับผม รอบๆครับผม บรรยากาศรอบๆติดถนนครับผม ที่บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬนะผม แล้วก็ภูลังกาครับผม ใกล้ๆกัน เผื่อ FC มาหาเนาะ เผื่อ FC อยู่ใกล้ๆครับผมเนาะ ผมมากับทีมงานนะผม เซียนแหแห้ง ไป ลักษณะการหาครับผม ขอบบึง เผื่อ FC มาเนาะครับเนาะ FC อยู่ใกล้เนาะครับเนาะ มาก็ต้องหาฟอร์ด ที่ว่ามันเป็นขาวๆขึ้นนะครับ เป็นฟอร์ด เป็นฟอร์ดครับผม ก็จะอยู่ตามริมบึงโขงหลงครับผม ไปหาเบิ่งนำกันครับผม เพื่อไปเบิ่งฟอร์ดอีกครับผม เมื่อกี้ว่าใส่ FC เบิ่งครับผม เพราะว่าหยัง มันตื่นก่อนครับผม ฟอร์ดเริ่มแตกแล้วก็เริ่มย่านบ่ได้เนาะ ก็เลยนั่น ก็เลยตักเอาเลยครับผม ว่าใส่เบิ่งฟอร์ด ลักษณะฟอร์ดใกล้ๆครับผม ว่าช่วงนี้กำลังดังครับผม ปลากัดต้าครับผม ปลากัดต้า ปลากัดทุ่งทั้งบ้านผมน่ะหลายอยู่ครับ แต่ว่านี่ปลากัดต้าครับผม ที่บึงโขงหลงปู๊นครับผม เลี้ยวไปกับพุ้นละ ถ้า FC มาหาครับผม เพื่ออยากได้ปลากัดต้าครับผม มาหาเอง อันนี้ก็มากับลูกกับหลานครับผม ทีมงานหากินบ่หมาน ได้ตัวหนึงแหละครับผม ได้บ่หลายดอกตัวหนึง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม เผื่อมันมีอีกครับผม เรื่อยๆ ไปเบิ่งฟอร์ดปลากัดครับผม กระแสกำลังมาแรงครับผม ช่วงนี้ปลากัดต้าครับผม บึงโขงหลง พอแล้ว พอแล้วครับผม ปลากัดต้าครับผม ปลากัดต้าถ้าวิ่งนี้
บ่ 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 มันอันนี้อยู่
ฮะ เอาจังไหน ฟอร์ดจะบ่แตกวะท่าน
ฟอดบ่แตกแต่ว่าบ่เห็นตัว
ใส่
ดี
ดีๆ เด้ โอ้ ฟอดยังบ่แตกครับผม นี่ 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 ฟอดครับผม เอากันไว้ กันไว้ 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 เบิ่งครับผม เบิ่ง เบิ่งนำกันครับผม ฟอดปลากัดครับผม คือบ่ไปใกล้ๆ คือบ่เอามือกอบบ่รถ
กันไว้ก่อน
เอาสิถือไว้เอา นี่ครับผม ฟอดปลากัด เบิ่งตัวนำกันครับผม
ยังบ่เห็นตัวอยู่
ขาวๆ นั่นแหละครับผม แม่นแล้ว เงื่อนได้อีก
บ่มี ออกอยู่ ออกไปหากินอยู่
สอนเบิ่ง สอนเบิ่งแถวนี้ดู
ม่วนกุ๊บ
มาอีกแล้วครับผม แต้มสอง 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 เฮ้ย เฮ้ย เอาขึ้นไปอีก มันสิตกอก เฮ้ย เออ บ่ไหวได้ตกลงนี่
สวยงาม
เอามาให้เบิ่ง ให้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ตามท้องเรื่อง
นี่ครับผม งามเลยครับผมนี่ นี่เซียนไปครับ ปุ้ย ใช่ล่ะ นี่มาเบิ่งปลากัดต้าครับผม มันจะเป็นเกล็ดเนาะ ลักษณะของหางครับผม หางปลากัดมันจะเป็นแตกต่างกับปลากัดทุ่งครับผม มันจะเป็นเกล็ดคือลำตัวเลยครับผม สังเกตง่ายๆ ปลากัดต้า ไปครับผม เฮ้ย ผู้ใดโมแมนทางผู้ก็หากันบ่ผู้ <laughs> โมแมนหรือบ่ฮะ นี่ครับผม ลักษณะการหาปลากัด นี่ครับผม จะมีฟอดครับผม ไปเบิ่งก็มีฟอด นี่ แล้วก็ค่อยหาตัวมันครับผม ใช้สวิงซ่อนเอา หรือเอามือกอบ ง่ายๆ นะครับเนาะ นี่ ฟอดปลากัดครับผม ไปนำกันครับผม นี่เซียนเพิ่น เซียนหาปลากัด แต่ว่าปลากัดทุ่งนะเยอะแยะครับผม มีทั่วไปครับ ปลากัดทุ่ง แต่ว่ามีปลากัดต้านี่จะอยู่ที่บึงโขงหลงครับผม พ้ออีกแล้วครับผม พ้ออีกแล้ว นั่นไปบัดนี้ แล่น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  <laughs> ไปทีมงานว่าเห็นฟอดแล้วครับผม เห็นฟอดก็ซ้ำได้ตัว แม่นบ่น้อ บ่นี่เนาะ บ่นี่เนาะ เอาแม่ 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 โดดคุบ บ่ได้เอาแหวานเอาเนาะ <laughs> หมานครับผม รุ่น เฮ้อ คือบ่น้อ คือบ่น้อ ไปเนาะ
บ่คือว่ะ
อ้าว
โอ้ย ปลามัด
ฮะ ฟอดปลามัด เออ นี่ฟอดไอ้ปลามัดคือกันเด้ มันบ่แม่นมีแต่ฟอดปลากัดเด้ โอ้ ปลามัดครับผม บ่แม่นปลากัด ลองเบิ่งไหม ลองเบิ่งไหม สอนกว้างๆ ได้ไหมล่ะ
คือเก่า
ถอนพี่แม่ มานะพี่แม่ ยาวมายาว ยำยำมาเลยแม่ ยำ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  คือยำไอ้แมงกะซ้อน นั่นละ ถอยหลังมาเลย เออ นั่นละ เพื่อพ่อพออยู่เดี๋ยว ขึ้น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  เอาละ บ่เห็นกระเป๋า นี่ครับผม
เดี๋ยวเอกไปหาเบิ่งอยู่ฝั่งพุ้นกัน
นี่คือปลากัดต้าบึงโขงหลงครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังดังครับผม เพราะว่ากัดชนะเพิ่นก็ว่าปลาที่นี่ครับผมดัง ปลาบึงโขงหลง นี่บึงโขงหลงครับผม ส่วนหน้าก็จะเป็นภูลังกาครับผม แม่นเบิดแหละครับผม จากนี่ไปโน่นไปถึงนู่นครับผม หน้าวัดเลย อันนี้คือท้ายบึงครับผม ริมบึง ลักษณะครับผม อากาศยามเย็น ยามตอนเย็นๆ ยามแลงครับผม พวกนกนี่ก็หลายครับผม นี่ไปกับเซียนครับผม ขาดบ่ได้สวิง โอ้ วิวสวยครับผม FC ครับผม หาปลากัดไปฝาก FC ครับผม เผื่อชื่นชอบนำกันเนาะครับเนาะ ลักษณะการหาก็จะริมตะฝั่งนี่แหละครับผม หาริมฝั่งครับผม หาฟอด เปิดไปเรื่อยๆครับผม นี่แหละคือเซียนเพิ่นหาอยู่นี่ เฮ้ย ลูกบ่ ตักขึ้นเบิ่ง
โอ้ย มันตักบ่ได้แล้วเนาะ มันยังเป็นอ้อๆอยู่
ใช่
เด็กน้อยอ้อๆอยู่
โอ้ ลูกปลากัด ไป หาไปเรื่อยๆครับผม นี่แหละริมฝั่งนี่แหละครับผม หาไปเรื่อยๆ ไปนะกันครับผม อีกมุมหนึ่ง ย่างไปเรื่อยๆครับผม อีกฝั่งหนึ่ง ถ้า FC จะมาหากะท้ายบึงโขงหลงครับผม ติดถนนครับผม รถวิ่งอยู่ครับผม รถผมก็จอดอยู่ตรงนู้นแหละ รถวิ่งอยู่ ติดถนนเลยครับผม หลังบึง บ้านต้องโคกกระแสบ่เอก มาโสกาม สิเข้าโสกามครับผม ถนนนี้สิเข้าโสกามครับผม เผื่อ FC จะมาเนาะ หลังโสกาม สิเข้าโสกามพอดีครับผม ทางเข้าโสกามอยู่ประมาณขวามือครับผม เป็นไฮ่นาครับผม เลาะนี่แม่นไปเลยครับ เลาะสายทางนี่แม่นไปเลยครับผม ขี่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงบึงโขงหลงครับผม เสียงนกครับผม อยู่ประมาณนี้แหละครับผม นกอีหลำ นกหลายครับผม โอ้ย วิวครับผม สวยๆ แต่ว่ามาหาปลากัดก็ถือเบ็ดมานำนะครับเด้อ FC เพราะว่ามาตีปลาได้เลยนะครับผม สถานที่หม่องนี้ครับผม มันกว้างครับผม ตีปลาช่อนปลาโดนี่สบายเลยครับผมนี่ เพื่อ FC มาครับผม มาหาปลากัดแล้วครับ สามารถมาตีปลาช่อนหรือปลาชะโดครับผม บึงโขงหลง มีตัวแน่นอนครับผม แต่ย่างอยู่นี่ก็รู้สึกว่าปลาสวบหลายครับผม ปลาสวบครับผม ไปครับผม คลิปนี้ก็ฝาก FC ครับผม มื้อนี้ก็ว่างครับผม พา FC มาหาปลากัด ได้สองตัวครับผม เพราะว่าคนมาหาหลาย คนมาหาหลายครับผม ช่วงนี้ปลากัดดังครับผม นี่คือ FC ครับผม เพิ่นใส่ปลาไว้เอก หู ถืกปลา มองผู้ใดเนาะนี่เนาะ ขอยกเบิ่งนะครับเด้อ เอก มายกมองให้ FC เพิ่นเบิ่งดูนี่ ปาด ปลาครับ บ่แม่นเว้าเล่นเด้อ เห็นบ่นี่ FC ครับผม อันนี้เพิ่นใส่มองไปครับผมนี่ ลักษณะ อู้ นี่ครับผม อันนี้ขอยกเบิ่งครับผม ขอยกเบิ่ง ขอยกเบิ่งให้ FC เพิ่นเบิ่งครับผม ว่าปลาบ้านเฮามีอยู่มีกินบ่ ท้ายบึงโขงหลงครับผม อู้ อู้หูหูหู ปลายังฮะ อู้
ขาว
อู้ พูดนะครับผม อ๋อ ตัว อ๋อ ตัวบ่ใหญ่แล้วครับผม ปลาขาวไทยตัวนี้ อ๋อ ตัวครับผม เอาปล่อยไว้ให้เพิ่นมาเอาครับผม เจ้าของเพิ่นใส่อยาก เพิ่นก็อยากนะครับเนาะ อย่าไปหาลักของเพิ่นเด้อครับเด้อ <laughs> ตัว ว้าย น้ำเพียงคอว่าท่านที่ลงไปเด้อครับเด้อ ติดถนนครับผม เผื่อ FC มาหาครับผมเนาะ ติดถนนครับผม ถนนขึ้นไปหลังบึงโขงหลงครับผม ภูลังกา เผื่อ FC อยากมาหาปลากัดต้าครับผม มีเฉพาะจุดนี้ เอาครับผม มาดูปลา เดี๋ยวเอาปลาให้ FC เบิ่งก่อน ปลากะต้าครับผม นี่เบิ่งปลากะต้า ลักษณะปลากะต้า เอาเบิ่งใกล้ๆครับผม เอาดูด้านนี้ ด้านนี้ นี่ครับผม ปลากะต้า หางมันจะลายคือกับตัวมันเลยนะครับเนาะ หางมันจะลายกับตัว คือกันเลยครับ ตัวมันครับผม ลักษณะของปลากะต้านี่ อันนี้มันยังลาอยู่ครับผม ตัวก็ใหญ่อยู่ ปลากะต้าครับผม ปลากัดทุ่งก็จะเป็นลายปกติ ลายปกติ อันนี้มีแต่ปลากัดต้าครับผม ที่บึงโขงหลงเด้อ เผื่อ FC ผ่านมา เอาเบ็ดมาด้วยครับผม เผื่อมีปลาโด ปลาช่อน นี่ครับเบิ่ง ให้เบิ่งหางครับผม เผื่อ FC ยังไม่รู้จักปลากัดต้า นี่ หางก็จะเป็นลายกันครับผมนี่ ตอนพึ่งมันจะเห็นครับผม นี่เป็นเกล็ดครับผม เกล็ดเหมือนตัวเลยเนาะ จะเป็นเกล็ดคือกันเลย ลักษณะของปลากัดต้า เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง เผื่อ FC มาหาผมเนาะ เอามาหาปลากัดให้ FC ได้รับชมครับผม วันนี้ก็ฝากขอบคุณครับผม ไป